โนดลูกทวดพลังชัยจนกับแดงงามหนึ่งสยามเพชรเมืองใต้โนดลูกทวดจนกับแดงหนึ่งสยามเพชรเมืองใต้ กูเองนะครับขณะนี้ทางควายคณะกรรมการบริหารกองกระทำก็มารอหน่วยความสะดวกให้กับวัวขู่สี่ลานนะครับตอนนี้พร้อมหมดแล้วนะครับ ทางคุณต้นตยาและก็คุณบ่าวบุดอนะครับและก็ไล่ฐานรวมโดยใจกันนะครับขณะนี้มารอรับวัวขู่เงินสี่ลานอยู่นะครับขู่สี่ลานครับ ดำลูกทวดพลังใจครับไปอยู่ในสนามเลยนะครับขณะนี้ควายแดงครับ แดงงามหนึ่งสยามเพชรเมืองใต้ของน้องฟิล์มนาซ่านกับ4,400,000 บาทครับ ครับข่าวสู่สร้างเวียนชนนะครับ ขู่สี่ลานครับขู่สี่ลานครับ มากันจังอู้ครับนี่ว่าเงินลานครับว่าเงินลาน ครับ ครับเบาบูดอพิจารณาน้ำสนธยาครับกำลังครับให้ความสะดวกครับให้ความสะดวก แดงดำดำแดงนะครับแดงดำดำแดงเลยหายนะครับดำแดงแดงดำเลยหายครับ แดงงามหนึ่งสยามเพชรเมืองใต้นะครับ แดงงามหนึ่งสยามเพชรเมืองใต้เป็นแดงในจอทีวี ควายดำครับควายดำ แต่นามาไล่กลางเลยครับ โนดลูกทวดพลังชัยนะครับ เรื่อยดำน้อยก้องหนองโบด บ้านโขกซักสงขลานะครับสงขลากับสุราษฎร์ธานีครับ ข้าวดีนะครับข้าวดีสำหรับผู้ที่เลี้ยงวัวชนนะครับ ขับคณะนี้บริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับก็ได้ผลิตครับ อาหารเสริมสำหรับวัวชนครับ ชื่อผลิตภัณฑ์ว่า CP ครับ CP 989 FB นะครับ ครับเป็นอาหารเสริมสำหรับวัวชนนะครับทำมาจากวัตถุดิบคุณภาพดีคัดสรรพิเศษกับเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับทำให้วัวชนของท่านแข็งแรงปราดเปรียวไม่อ้วนกับกระดูกกีบและเข้าแข็งแรงกับ ทำให้วัวชนของท่านทนทานชนได้นานนะครับค้นถ้วยผิวหนังเป็นมันนะครับกินยาได้มากขึ้นครับ สำคัญว่าเอาฟื้นตัวได้เร็วหลังจากการชนนะครับหลังจากบาดเจ็บในการชนนะครับจะ เสือก็ได้นะครับ CP 989 FB นะครับ ครับที่ถาท่าลานนะครับก็ติดต่อได้ที่จ่าแดงนาวัดไม้นะครับ ก็เลี้ยงโนดเป็ดรอยปลากายโนดเป็ดรอยปลากินอยู่ด้วยนะครับกล้องที่มันในวัวพิษรัตนบุพานะครับ ครับสำหรับถันชายนะครับกาแควเบื่อสุขภาพของถันนะครับกาแควแฮมเมอร์นะครับกาแควแฮมเมอร์ ครับถันต้องการให้แข้งแพ็กมันเล็กโคนครับนั่นแหละครับ กาแควแฮมเมอร์โกนแน่นอนเลยครับ ดูวัวชนถ่ายทอดสดให้สนุกต้องมีข้อมูลชัดเจนเชื่อถือได้ตัวในเด็ดตัวในดีติดต่อเสียนแก้ว โทร 084 890 8885 ย้ำอีกครั้งติดต่อเสียนแก้ว 084 890 8885 ท่านที่ต้องการจะใช้รถเครื่องเยี่ยวฮอนด้าสักคันนะครับก็ติดต่อบริษัทตุงต้องปิยากลการ199จำกัดนะครับ ตัวทับกับรุ่นเจนา4110402นะครับตุงต้องปิยากลการ199จำกัดนะครับ สื่อสกุปปี้วันนี้ดาว500ดอกเบี้ยเปอร์เซ็นต์เดียวนะครับกล้องแต้ม10รายการ ครับก็ติดต่อตุงท่งปิยะกลการ199จำกัดนะครับ30 ปีที่เป็นตัวแทนค่ายรถเครื่องนะครับโกคุณเจมาลีขับขยายสาขาไปมากมาย20สาขานะครับ จะมีสาขาตุงใหญ่คาปางนาบอนรอนบีบุญบางขั้นลำทับนะครับ แล้วก็ ที่คลองถมกับสายข้าวด้วยนะครับ รถฮอนด้าเป็นรถประหยัดน้ำมันนะครับ ท่านที่ต้องการเสื้อผ้านะครับร้านจินตนาพรตุงสงกับโทรศัพท์0 7 411 593นะครับ จินตนาพรตรงท่งจำหน่ายเสื้อผ้าสำเร็จรูปครบวงจรนะครับเสื้อผ้าห่านอวดงานแต่งานท็อป เสื้อทีมต่างๆนะครับท่านที่สนใจก็ติดต่อโกยงได้นะครับ0 7 411 593ครับ ว่ากันว่าดำน้อยลูกทวดพลังชัยนี้เป็นว่าสิ้นเดิมตรงๆนะครับ แต่ว่าเล็กนะครับปล่อยว่าไอ้แดงก็แทง ไอ้แดงแทงก่อน ไอ้ดำแทงมั้ง เมื่อวันที่17 มีนา 2517มันชน50 นาทีที่สนามหน้าเดิมครับตัวแดงนี้ ปลายยอดดีนะครับควายดำนี่กรอบเครื่องนะครับ ทำไมว่าปลาดเปลียวไม่วนนะครับ นี่เป็นอาหารเสริม แดงกาแข็งนี่ดำกาโต ปลายยอดจัดนะครับควายดำไอ้แดงก็มีปลายยอด กูสี่ลานนะครับสี่ลานกูนี้ ไอ้แดงก็มีปลายยอดบอกเดี๋ยวก่อนนี่คัดเข้ากันนี่ไอ้แดงก็เดินนะ ดำกาแข็งแดงกาแข็งกับกูนี้ อีกหนึ่งศึกประวัติศาสตร์ นี่เทมาไอ้แดงเข้ามา แดงกดไป นี่ชมศักดิ์ศรีขูดสี่ลานกับขูดสี่ลาน ไอ้แดงแทง ไอ้แดงพยายามใจประโยชน์ นี่ แดงฟ้ามา นี่ แดงกด แดงไหลกด นี่ แดงกดไปนี่ นี่แดงกด แดงฟ้าไปแดงฟ้าไป ดำหรือแดงแดงหรือดำทักเดี๋ยวมีคำตอบก็ นี่ นี่ ไอ้ดำกับปลิวขึ้น ไอ้แดงกับป้ามาไหม แดงกดไปบนกดลงนี่ห้อยบนช่วย นี่มีประโยชน์ยัดอีกต่างหาก มีทางห้อยบนมีทางยัดประโยชน์เข้าไป นี่มีลูกคดไล่กลางเลือกเกินแล้วนี่ นี่ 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 แดงมันกันไม่ได้นะกับลูกนี้ นี่ ไอ้ดำป้ามา นี่แดงใจประโยชน์ ดำก็ไม่มีอาการต่อต้อยไม่มีอาการกลัวแม้แต่น้อยนะครับ นี่ลูกนี้ ลูกนี้ แดงได้แดงได้แดงได้ดำปลิวขึ้นไป นี่ นี่ ดำจะขึ้นมั้งแต่ว่าแดงก็ไม่ยอมนะครับ เป็นไงหนุ่ยขึ้นกว่าเดี๋ยวก็พอแล้ว <laughs> พลัดกันขึ้นพลัดกันขึ้นจะไรวะ ปักพลัดกันวะ ขึ้นตะกลางนี่ แกบวกเข้าขึ้นมั่ง เทวนาทีเทวนาทีนี่ ใครมีวิชาต่อใดเอามาแสดงมัดชนกันกูนี้ส้มทักซี่บอกแล้วส้มทักซี่ แดงมีประโยชน์มีขึ้นมีกดมีทับกับไล่เรื่องกับดำกับแข็งต่อเราอดทนนะครับ ปั่นรอดบ้านน้ามาไล่วัวเลยครับ สำหรับบริษัทห้างร้านต่างๆที่ต้องการจะติดต่อโฆษณากับสนามกีฬาชนโค นานาชาติติดต่อติดสนามได้นะครับนี่ประโยชน์ ไอ้ดำก็ไม่ใจต่อครับ นี่ไอ้แดงมีประโยชน์ไอ้แดงฝ่าค้างไรไม่ได้ ไอ้ดำตีขึ้นมายก สี่ลานแห่งความมันกับสี่ลานแห่งความมันนี่กดไป บีลูกนี้ด้วยนี่ นี่กดลูกนี้นี่ นี่มีประโยชน์อันก็ไปการแล้ว กดบนแล้วมีประโยชน์ มีประโยชน์ สุดๆกับฝีมือสุดๆนี่นี่กดบนแล้ว นี่ดำต้อย ดำต้อยดำต้อยแดงอัดเข้าไป นี่ไม่เอาดำน้อย แดงไหลวีเข้าไป นี่อัดไรย้อนเข้าไป นี่ นี่ ดำน้อยตานไม่อยู่สู้ไม่ได้ครับ สุดยอด สุดยอดมากๆทีเดียวครับ16 นาที16 นาที16 นาที แดงได้มาเดียวครับ แดงได้มาเดียว16 นาที ดำน้อยไม่เอานะครับนาทีนี้ดำน้อยไม่เอา แดงยังเดินตามลาย ต้องยอมแล้วนะครับ ครับ4 ล้านนะครับ4,400,000 บาทนะครับคู่นี้ชนกันเต็ม4,400,000 บาทเราแลกอาการแล้วก็มันไม่เอานะครับ กับรายการวัวชนนะครับมีวัวชนดีๆเป็นเมียแต่แรกก็คุณนายกใจนะครับ สนับสนุนเวลาดีๆตรงนี้ครับ ขอบคุณกำนันกวีศรีวิสุทธ์นะครับ ขอบคุณนายกบุญดีศรีวิสุทธ์ก็ขอบคุณนายก นันทภพขอบคุณสจนันทภพเพื่ออารีนะครับ ตีมานครับตีมาน นี่ดีใจครับดีใจสุราษฎร์ทีมสุราษฎร์ครับ สะใจนะครับ16 นาทีครับ16 นาที ตีมานสุราษฎร์ธานีครับตีมานสุราษฎร์ธานี จากนาดซานครับ ว่ารองชนะนะครับคู่นี้ว่ารองชนะครับ ครับจากบ้านนาดซานกับได้รถจักรยานยนต์ครับนึ่งคันกับรถมอเตอร์ไซค์รถเครื่องนะครับ แดงงามหนึ่งสยามเพชรเมืองใต้ของน้องฟิล์มนาซานสุราษฎร์ธานีนะครับพิจิตร440,000 บาทครับ ชนะโน้ตลูกทวดพลังใจเรือโน้ตดำน้อยจากโขกซักนะครับ กับดำน้อยกลางแหลกนะครับตีแพรครับตีแพรจนดีที่สุดทำดีที่สุดเลยครับ แต่ตานไม่ยุดสู้ไม่ได้ครับเจอว่าที่แก่งกว่านะครับ มีน้ำมีเนื้อครับ ครับ ครับสำหรับรถเครื่องนะครับรถเครื่องช่องล้อนะครับ รถเครื่องจะมีช่องล้อนะครับมีล้อหน้ากับล้อหลังนะครับ บางคนครับแข็งล้อหลังแซงล้อหน้าครับ <laughs> นี่ครับ ก่อนครับรถเครื่องนะครับต้องสตาร์ทก่อนนะครับ ไอ้เด็กวันนั้นได้กับนุ้ยถ้านุ้ยไม่หนาทำเพื่อได้อะแต่เดี๋ยวนุ้ยเก้ตายกัน ไอ้นุ้ยเก้ตายกัน
สำหรับวันนี้น้องก็ขอบคุณบอกแม่พี่น้องที่ติดตาม เราจะโทษหลานนะครับเดี๋ยวการจะรับรักก็เดินมาโดยตลอด
ไอ้แดงว่าไอ้หนุ่ยนางตายใต้รูปที่ไอ้หนุ่ยนางตายเตเต เก้ไปถึงหน้าซ่านเลย พวกนั่นหนุ่ย นี่ครับไฟแดงนะครับหลังจากชนะมาแล้วก็มาอาบน้ำแบบนี้ครับ สุดยอดดีนะครับ เป็นรอง15 ครึ่งนะครับก่อนวางครับเป็นรอง15 ครึ่ง15 16ครับ นี่นะ16
16 นาทีให้ความรู้เราก่อนนะ
ครับทีมานครับทีมานครับมากันมากมาเยอะแยะตามไปเดี๋ยวครับ นอนกันเป็นเร่า ทีมานควายแดงนะครับทีมานควายแดงครับ มากันมาครับมากันมา สุราษฎร์ครับสุราษฎร์ทีมานสุราษฎร์ครับ นี่ เขารถเครื่องรถเครื่องรถเครื่อง ที่ได้มารถเครื่องหนึ่งคันรถยามาฮ่านะครับนี่ กลองกำลังเดินนะครับ
ไม่ได้กับอาจารย์เราไปนุ่งถึงไอ้โบกันอันนี้โบประมาเลี้ยงไอ้โบเนี่ยโบประมาเราก็เลี้ยง
ครับสูตรทำเน็ตโซดานะครับโซดาหลานแท้ ว่าที่8นะครับไม่ใช่ว่าที่9ว่าที่8ชนมา7ว่า เข้าซ้อมนะครับ ครับนี่ครับผู้สนใจจากสุราษฎร์ธานีทีมานครับทีมานเดินทางมาแล้ว ควายแดงครับ ครับบรรยากาศครับบรรยากาศค่อนข้างจะคึกคักเลยนะครับ